ครับสวัสดีครับเออ มื้อนี้เฮาสิมา ไอ้ มื้อนี้มีฟืมใหม่มาเฮาสิมาเสนอให้เบิ่งเนาะฟืมเนาะ ฟืมหลายขีด นี่ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้อ่ะคอปเตอร์จะทำสิลูกไม่เอา
สีฟ้า
อันนี้ อันนี้ลาย เรนู เรนูดอกลำดวน มันสิมีอยู่
รถไฟสีฟ้ามันไปตรง
สิบไม้เนาะ สิบไม้แม่นบ่ ตา
รถไฟสีฟ้าถนนรถติด
มีอยู่สิบไม้ มันสิได้อยู่สิบลาย
ไฟสุด
สิบลาย อันนี้ตามนับตามไม้หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขสิบ ลายที่หนึ่ง ลายที่สอง หมายเลขห้าถึงหมายเลขสิบ ลายที่สอง
รถไฟสี
ลายที่สามหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขห้า ลายที่สี่ หมายเลขสามถึงหมายเลขเจ็ด ลายที่ห้า หมายเลขสี่ถึงหมายเลขเก้าเขาก็เลี้ยงเอาตามนั่น หมาย อันนี้ลายที่ห้าเนาะ ลายที่หกหนึ่งถึงหก ลายที่เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ด ลายที่แปดหนึ่งถึงแปด
รถไฟไป
ลายที่เก้าหนึ่งถึงเก้า ลายที่สิบสองถึงเก้าเขาก็เริ่มต้นจากสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าจังซี้แต่ว่าคือสิเลี้ยงถืออยู่ดอก
รถไฟสี ฟ้า
มันสิได้สิบลาย มีลายตีมันหนึ่งถึงสิบเนาะ
รถไฟ สีฟ้า
นี่
ถ้าเราไปเสียรถอะไร
ถ้าผู้ใดสนใจฟืมก็โทรสอบถามเข้ามาได้
ยายแบบ
ที่เบอร์เบอร์นี้ก็ได้
ยายแบบ ตาเจน
ศูนย์แปดสามสามสี่ห้าแปดเจ็ดสามแปดเนาะ
ตาเจ น ยายแบบ
ติดต่อสอบถามเข้ามาได้
ยายแบบ
หรือสิเป็นเบอร์
ยายแบบเสียงรถอะไรล่ะ
ศูนย์แปดแปดเจ็ดสามหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าห้า กะกะอันเดียวกันแต่ว่า
รถไฟสีม่วง
แต่ว่าใส่ได้ทั้งสองเบอร์โทรได้ อันนี้มีสิบใหม่เนาะ
เอารถไฟสี ม่วง
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวคลิปหน้า คลิปต่อไปเดี๋ยวเขาสิตำให้เบิง ลายนี่ อันนี้อันนี้ลายดอกดอกอย่างนี้ ดอกลำดวนดาวพระศุกร์
รถไฟสีฟ้า
นี่ อันนี้ก็ได้สิบลายคือกันแม่นบ่
มาลา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาตามที่เพิ่นเขียนไว้นี่ แต่ละลายนี่ เท่ากับ นับตามหมายเลขมันเลย ได้ พื้นด่างหนึ่งสิได้สิบอยู่สิบลาย ราคาเท่าไหร่ ราคา
โทรคุยกัน
เดี๋ยวค่อยโทรคุยกันสอบถามเอาเนาะ ผู้ใดสนใจ เอาคอปเตอร์ทำไมกวนยายจังสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก็น่าจะเนาะเดี๋ยวสิเวลาเดี๋ยวสิแอนไปกลางตามให้เบิงว่าลายมันสิออกมาแบบใด เดี๋ยวสิตามให้เบิง ด่างไปฟื้มด่างหนึ่งนี่มันสิได้สิบลายที่ตามให้เบิงตั้งสิบลายเลย สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก็เนาะสวัสดีค่ะเตอร์สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ ดูกล้องด้วย ครับ โอ้เพิ่งตื่นนอนหัวฟูเลย สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ โอ้ยปกติมันไม่ได้อัน